ผมจะดูว่าใคร มีส่วนร่วมกับเพจมากที่สุด คนนั้นก็จะได้ทำหน้านะครับ คนที่เคยทำก็มีโอกาสหลุดนะฮะ จะได้แฟร์ด้วยฮะแฟร์กับคนใหม่ที่เพิ่งมาติดตามด้วย แต่ที่แน่ๆมีคนการันตีแล้วนะครับที่ได้ทำหน้าแล้วแน่ๆหนึ่งคนก็คือพี่อภิสิทธิ์นะ วันนี้ผมให้สิทธิ์เพราะว่าแกส่งดาวสูงสุด ส่งดาวสูงสุดแล้วครับ ในเดือนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นโควต้าการซื้อเสียงไป <laughs> แกอุตส่าห์สนับสนุนมาขนาดนี้ครับไม่ให้แกมีส่วนร่วมในเพจเลยคงไม่ได้ครับ หนึ่งคนแล้วนะฮะที่ได้ทำหน้าแล้วแน่ๆ พี่หล่อบอกว่าเอาไว้ทีหลังนะของดีต้องอดใจรอใช่ไหม อยากเห็นของดีต้องอดใจรอฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บ มาครับ คู่เด็ดคู่เดือด คู่ฟุตบอลในตำนาน มาปลินครับ ดาราช่อง3เสื้อสีชมพูด้วยฮะนักร้อง RS เสื้อสีฟ้าให้มาย้อนหลังพี่แท่งไปอีกพี่หนุ่มสอนรามไหลต่อที่กักเล้าลม กักเล้าลมต่อที่พี่หนุ่มสอนรามขึ้นมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับออยธนา ดึงจังหวะโยกเอาไว้แล้วย้อนมาที่แบงค์แบล็กเวลิลาครับพี่หล่อว่ากกตนี่ต้องมาดูแอดแล้วอย่ามาดูผมเลยครับตัวเขาเองก็ยังไม่โปร่ง <laughs> ใช้ว่าแค่ไม่โปร่งได้ไหม อย่าไปพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวเขาฟ้องผม ผมนี่ใสยิ่งกว่าเหล้าขาวอีกนะ อย่าไปตรวจสอบอะไรผมเลย ไม่มีการล็อกลูกเพจใดๆทั้งสิ้นครับ <laughs> ถ้าไม่ส่งดาวมากพออุ้ยแล้วยังไงครับฟรีคิกระยะหวังผลเอาละนักร้อง RS มีโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูขึ้นนำก่อนนะครับ ระยะดีโอ้โหเอาละอาเล็กชีระเดชซีซั่นที่แล้วเป็นประตูซีซั่นนี้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ พยายามจะแย่เท้าไปแย่งคุณแม่นะฮะ ได้ฟรีคิกแล้วคุณแม่รับหน้าที่ ซัดฟรีคิกปั่นเข้ามาไม่ข้ามกำแพงครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วโชกออกมาก่อนครับชกมายังไปเข้าทางของนักร้อง RS อยู่แต่เลี้ยงไปเข้าทางของมาปรินซ์เอง ตูมเดียวขึ้นมาด้านหน้าก็ยังเป็นบอลของนักร้อง RS ครับ โป่งหินเหล็กไฟให้ต่อพี่หนุ่มสอนราม เฟรมรัฐภูมิ ไหลออกมาด้านซ้ายครับแบงค์แบ็ควาริลาเปิดไปก็ติดแนวรับของช่อง 3 แต่ก็ยังเป็นบอลของนักร้อง RS อีกอยู่ดีครับคุณแบงค์แบล็ควาริลายึกยักหลอกให้ชอกช้ำเอายังไงดีโยกอีกทีหนึ่งต่อมาที่พี่ฟิล์มรัฐภูมิพี่ฟิล์มให้มาคุณแม่หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษติดเด่นคุณงามเนตรแล้วจะเป็นโอกาสสวนกลับของดาราช่อง 3 พี่แดงศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นหน้าไปด้านบนจะให้เกรซวารินทร์ก็อย่าเก็บบอลไม่ได้ครับ นักร้อง RS ครับคลองบอลบุกต่อเนื่องพาบอลมาตรงกลางเราฝากมากักเราล้มจะป้ายต่อให้พี่หนุ่มสอนรามหน่อยแหมไปติดผู้เล่นช่อง 3 แล้วสวนกลับมาในจังหวะนี้น่าดูเหลือเกินครับนาเดชน์คุกิมิยะให้มาเกรซวารินทร์แต่อยู่คนเดียวเกรซวารินทร์ยังพอมีความคล่องตัวแต่ยิงด้วยซ้ายแหมไปลื่นล้มซะก่อนฮะแม่หลักไม่ดี โปร่งหินเหล็กไฟยังไงฮะสุดท้ายออกข้างครับเป็นลูกได้ทุ่มเข้ามาของดาราช่อง 3 สวัสดีพี่โป้งสุขสันต์รุ่งเรืองด้วยนะฮะ ขอบคุณวาร์ปดีๆจากพี่หล่อฮะ ผมขออนุญาตเลยครับปักหมุดวาร์ปก่อน ปักหมุดวาร์ปครับ <laughs> ทุกคนจะได้เห็นพร้อมแบบว่าเห็นด้วยทั่วกัน ของดีที่พี่หล่ออุตส่าห์หามาให้ฮะ และทำไมพวกเราจะไม่ดู มาปลิน ให้โป๊ปธนวัฒน์ มุดเข้ามาด้านใน ขืนบาที่พี่แดง ศักดิ์สิทธิ์ใกล้ๆกับพลนวัฒน์ แปะไปแปะมาพลนวัฒน์ต่อที่นาเดชน์คูกิมิยะวนมาเปิดเข้ามาด้านในก็ยังติดแนวรับของนักร้อง RS อยู่ อ๋อแล้วบอลถึงพี่หนุ่มเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่ถึงครับ จะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกบอลถึงที่กักเล่าโลมกักเล่าโลมผิวดีเต้ยพงศกรแล้วช่อง 3ชนกันแบบว่ากิ้งละเนระนาดกันไปหมดครับแล้วจะบุกขึ้นมานะเดคูกิมิยะล็อกเข้าขวาย้อนให้กับพี่แท่งแทงศักดิ์สิทธิ์โยกมาที่มาปลินต่อให้โป๊ปธนวัฒน์สเต็ปเท้าสวยมากๆแล้วเกรดวารินทร์โอ้โห โคตรสวย การเข้าทำของดาราช่อง 3 ในจังหวะนี้สวยโคตรโคตรครับสวยมากๆฮะ นับหนึ่งไปแล้วครับ ด้วยจุดเริ่มต้นจากตรงกลางพี่แท่งให้มาเราต่อกันมาเรื่อยๆพี่โป๊บยัดเข้ามาจับหนึ่งทีบอลมันกระดอนครับ โอ้ทำให้พี่เกรวรินทร์ตัดสินใจหาบอลเล่ไปเลยอะ จับบอลแรกเหมือนตั้งใจงัดขึ้นมาแล้วเพื่อได้หาบอลเล่ต่อโคตรงาม งามแท้แลตะลึงครับเอาละช่อง 3 เกมที่แล้วโดนไป3ดอกเกมนี้ขอคืนบ้างครับ ในขณะที่นักร้อง RS เกมที่แล้วก็แพ้มานะครับ โป่งหินเหล็กไฟ ลูกยิงคุณชายธนาธรธาราธร <laughs> อ่านเป็นธนาธรเฉยลูกยิงคุณชายธาราธรทำงานแล้วเราอ้อยธนา <laughs> โอ้โหเสมอแบบทันทีทันควันครับ ไปขี้แป๊บเดียวคือออกจากห้องน้ำมาคุณพลาด2ประตูเลยนะฮะใครที่ตัดสินใจไปขี้ก่อนหน้านี้ครับ อดเห็น2ประตูสุดสวยนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับคนที่ลุกไปขี้ด้วยนะฮะ โอ้โห ยิงกันไวเกินครับบทจะมาแม่งก็มาแบบรวดเร็ว ของจริงจัดประหลัดบอก กับตันเกตเพิ่งยิงให้ทีมนำแล้วดูออยธนาครับยิงแบบทะลุแนวรับเบียดเสาเข้าไปครับ คมกริบ คนจ่ายเป็นพี่ฟิล์มรัฐภูมิก็ให้มาแล้วยิงไปเต้ยพงศกรพยายามจะมายืนบังทางบล็อกก็ไม่ทันครับ ช้าไปนิดเดียวโดนลงโทษทันทีครับ มันผมบอกเลยมันครับ เอาล่ะ ความมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ไปเสมอแบบเร็วโคตรครับน้องแชมป์กฤษณะ คุณอาทิตย์บอกสวนด้วยลูกยิงดูไหมฮะ ดูไม่ดูดูไม่ดูครับดูไม่เสียตังค์ครับเพจของเราดูฟรี เหมือนวาร์ปของพี่หล่อก็มีให้ดูฟรีๆเหมือนกัน ผมปักหมุดไว้แล้ว มาปริน มาที่พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมจะปักหมุดพี่หล่อนี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนส่งดาวให้สักพักคนบอกว่าชอบที่จะดูวาร์ปครับไม่ส่งดาวให้หรอก <laughs> ดูวาร์ปไปณเดชน์เปิดเข้ามาติดหลุยส์สกอตครับเคลียร์ออกไปไปเข้าทางของพี่หนุ่มสอนรามพี่โป่งหินเหล็กไฟยังไงดีให้มาที่หนุ่มสอนรามจับบอลแรกเหมือนจะ ไม่ค่อยดีครับแต่บุกขึ้นมาที่ออยธนาแล้วพี่ออยต่อให้กักเราโลมด้านบนโอ้โหไม่จ่ายเลือกย้อนมาที่พี่หนุ่มเราออยธนาอีกแล้วแต่เลี้ยงไปเอาไปคุกคลิกมาแล้วดูสเต็ปเท้าออยธนาร่วงลงไปเตะอัดไปทีนึงเอากำไรครับ โอ้โห มี การละเล่นแบบนักเลงขึ้นนิดหน่อยครับนักเลงฟุตบอลแล้วสุดท้ายน่าจะจบลงด้วยสกอร์ดีครับครึ่งแรก โอ้เสมอไปแบบสุดมันแล้วครึ่งแรกครับเสมออยู่1-1ครับ โดยทางฝั่งของดาราช่อง3ออกนำไปก่อนจากเกรวริธรถัดมาอีก4นาทีออยธนายิงตีเสมอครับ โคตรมัน ต่อเนื่อง มาฟลุกไอ้น้ำเล่นกับฟิล์มรัฐภูมิ คุณแบงค์แบล็กวานิลาครับ แบงค์แบล็กวานิลามาที่ฟิล์มรัฐภูมิจ่ายไปไม่ดีครับไปเข้าทางช่อง3แต่ช่อง3ก็จ่ายบอลเสียเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างดักได้ครับถือว่าค่อนข้างที่จะทันกันได้ทั้งสองทีม แบงค์แบล็กวานิลา เปิดเข้ามาด้านในแล้วบ่งดักได้แล้วบอลเข้าทางออยธนาอีกแล้วแต่โดนคุณพล ดักไว้ได้ดีแล้วจะสวนครับขึ้นมาด้านซ้ายครับณเดชน์คุกิมิยะณเดชน์ยังไงวนเราเข้ากลางมาที่มาริโอพีโอยอนก็ไม่ได้กรอบเคโทษแล้วฟลุกไอ้ดามมกเรียมาก็ยังมาเข้าทางของช่อง3คุณมาปลินดึงล็อกเข้าด้านในมาปลินใกล้ๆมาริโอมาเลอร์ ย้อนมาตั้งที่คุณพลก่อนคุณพลนวัฒน์ไหลมาด้านซ้ายแล้วคือมาที่พี่โอครับพี่โอเมาเลอร์โอให้กับคุณพล พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ รับช่วงต่อพี่แท่งครองบอลกำลังจะบอกว่าเป็นคนที่ครองบอลได้ดีฮะแต่ดีไม่พอครับรอบนี้เสียบอลให้กับ RS แต่ RS ขึ้นเร็วไม่ได้ฮะโอ้ย้อนมาตั้งกันใหม่เลยครับ อ่ะนั่นอันว่า หายไปที่แดนวรเวท เราหยัดขึ้นมาด้านบนกากเราลมสเต็ปเท้าหนีโอ้โหกะโชว์สเต็ป1 ลุม 2ยังดีไม่พอเหมือนกัน พี่ หล่อบอกว่า เอาคอมเมนต์หายไปไหนอ๋อเห็นละบอกว่าแอดเชลซีผมชนะแล้วนะฮะรอดตกชั้นแล้วด้วยยินดีด้วยกับแฟนสิงห์บลูด้วยนะครับโอ้น่าจะเป็นเป้าหมายที่น่าชื่นใจที่สุดของแฟนๆแล้วล่ะเพราะว่าซีซั่นนี้ต้องทำใจนิดนึงฮะตั้งแต่บักทอสมันเข้ามาอะไรอะไรก็ดูจะเปลี่ยนไป มาดูเกมคู่นี้กันต่อครับไปแล้วครับแดนวรเวทหลุดมาจนสุดเส้นหลังแล้วเปิดมาเตะบล็อกของพี่มาริโอบอลเลอร์ได้เตะมุมนะครับ พี่โป่งหินเหล็กไฟเปิดเข้ามาครับมงเคลียร์มาจังหวะ2เป็นบอลของ RS แบงค์แบล็กเวลา เฟรมรัฐภูมิ มาที่ฟลุกไอดามครับตอนนี้ขึ้นเกมด้านซ้ายเปิดเข้ามาอีกทียังติดเป็นทางฝั่งของอาเล็กธีระเดช โอ้แล้วพี่โป๊ปธนวัฒน์พยายามจะพลิ้วหนีออยธนานี่ได้ทั้งเกมรุกเกมรับเลยเนี่ยเอาเรื่องจัดอะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ แบงค์แบล็กวานิลายังไงดีเปิดมาด้วยซ้ายทีนี้ยังติดคุณพลครับ แล้วมงเคลียร์สกัดมาแม่นซะด้วยครับบอลเข้าทางของคุณโป๊ปแล้วต่อที่คุณหมากปริน หมากปรินเอาบอลขึ้นเร็วไม่ได้ต้องวนสร้างจังหวะให้ตัวเองหน่อยฮะโป๊ปธนวัฒน์ โป๊ธนวัฒน์บังเอาไว้ก่อน โป๊ธนวัฒน์ล็อกเข้าด้านในแล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟากมามาริโอมาเลอร์มงหนุนก็ด้านในไม่แม่นอีกครับบอลไปเข้าทางของนักร้อง RS เราดูครับการเปลี่ยนจังหวะเร็วแต่ก็ไม่แม่นอีกเหมือนกันครับนักร้อง RS ครับช่อง3ครับบุกขึ้นมาโป๊ให้กับหมากยังไงหมากวนหนีฟิล์มแล้วไหลเข้าด้านในไม่แม่นกับเพื่อนอีกครับเคลียร์ออกมาก่อนครับอานันต์อันวาเราแม่นที่พี่หนุ่มสอนรามครับจะโตกลับขึ้นมาตรงกลางก็โดนพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ดักเอาไว้ช่อง3ได้บอลที่นาเดชก็จ่ายไม่ผ่านครับไปติดผู้เล่นของนักร้อง RS เหมือนกันครับดูครับต่างฝ่ายต่างพยายามจะเล่นให้น้อยจังหวะเพื่อเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ชัวร์ทั้งคู่ครับ ด้วยความที่เซนบอลเขาทันกันครับรู้ว่าแต่ละฝ่ายจะขึ้นเกมมายังไงครับดักเก็บกินได้หมดฮะส่วนใหญ่บอลก็เลยจะตายตรงกลางสนามเนี่ย นาเดชคุกิมิยะให้กับพี่โอเหลียงไม่ผ่านอีกครับเป็นบอลของนักร้อง RS กำลังจะเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายครับสกอร์คู่นี้เสมออยู่1-1นะครับ ช่อง3แล้วก็นักร้อง RS โอ้แล้วดูช็อตนี้พี่หนุ่มสอนรามไม่ได้ยิงครับโอ้เคลียร์กันออกมาก่อน เมื่อกี้ไหลเปียดไหลแนวรับของช่อง3แข็งแกร่งกว่า นาเดชคุกิมิยะให้ไปที่เกรซวรินทร์ เกรซวรินทร์ย้อนมาที่นาเดชแล้วต่อที่มาปลิน ย้อนมาทางที่พี่แดงเราชิงวันทูครับโอ้โห แม่ จ่ายแล้ววิ่งหลุดแบบว่าทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษนะเสียงเดียวเพื่อนหยอดมาแรงไป พี่แท่งให้กับมาปลินว่าเล่นดีนะช่อง3วันนี้ พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ ไหลมาเลยครับมาที่มาริโอเมาเลอร์พี่โอ ไปที่มาปลิน มาปลินถึงที่เกรซวารินทร์ นึกว่าจะไม่มีประตูครับมีจนได้ครับดาราช่อง3ครับ โอ้ประตูสุดสวยจากเกรซวารินทร์ครับ สวยจริงครับผมบอกเลยประตูนี้ สวยแบบโคตรๆฮะ 2-1 ครับโอ้สาใจกันทั้งสนามครับดาราช่อง3โอ้เป็นการขึ้นนำหนที่2แล้วครับในเกมนี้ครับ หนแรกพอขึ้นนำปุ๊บ4นาทีต่อมาโดนตีเสมอครับมาดูหนนี้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่าแต่ดูจังหวะคุณเกรซวรินทร์มันเหมือนย้อนภาพในช็อตแรกนะจับด้วยซ้ายแล้วตวัดยิงด้วยขวาครับ ภาพเดิมครับเปลี่ยนแค่คนจ่ายจับแล้ว ตวัดยิงเร็วครับเบียดเสาเหมือนเดิมครับ Copy and Paste คมจัด เอาละครับเวลาเหลือไม่ถึง5นาทีครับ โอ้นักร้อง RS จะแก้เกมอย่างไรดี ออยธนาฝ่าบาที่พี่เต๋าสมชาย ให้กับลิฟสุพจน์ครับจะชิงคืนเข้าไปกันลึกไปครับเจมส์จิก็เคลียร์มา นาเดชจะมงเสยต่อให้เกรซวาริธรบอลมาไม่ถึงพี่เกรซครับ ทดเวลานาทีเดียวเท่านั้นครับเกมนี้น่าจะเป็น action สุดท้ายแล้วครับของนักร้อง RS ออยธนาคืนมาแบงค์แบล็กวานิลา ต้องกล้าที่จะเสี่ยงแบบว่าเปิดหนุนเข้าไปเสี่ยงหน่อยนะฮะนักร้อง RS แต่ดูครับความใจเย็นของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนจากซ้ายมาขวาแล้วอันนั้นอันวาจะเปิดเข้าไปติดคุณพลครับเหมือนจะเสียบอลแล้วเกมจบไปเลยครับ โอ้เป็นว่าเกมนี้สุดมันครับมีถึง3ประตูครับดาราช่อง3ก็เอาชนะนักร้อง RS ไปได้2ประตูต่อ1ครับจบไปอีก1เกมครับสำหรับเกมคู่เดือดฮะคู่มันถือว่าเป็นคู่ในตำนานนะฮะช่อง3และนักร้อง RS ครับ